เบนซ์ เรซซิ่ง เผยสาเหตุตัดสินใจบอกเลิกแพท ณปภา ทั้งที่ยังรัก เบนซ์ เรซซิ่ง เผยสาเหตุตัดสินใจบอกเลิกอดีตภรรยาอย่างแพท ณปภา ทั้งที่ยังรัก ซึ่งแม้แต่แพทเองก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ เรียกว่าได้รับอิสรภาพอีกครั้งสำหรับเบนซ์ เรซซิ่ง หรือว่าอัครกิจวรโรจน์เจริญเดช อดีตสามีของนักแสดงแพท ณปภา หลังจากที่ออกมาก็มีภาพร่วมเฟรมกัน 3 คนพ่อแม่ลูก เบนซ์ เรซซิ่ง แพท ณปภา และน้องเรซซิ่ง ด้วยกันอย่างอบอุ่น แม้ว่าทั้ง 3 คนจะยังไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา แต่ก็ช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูก ล่าสุดนั้นเบนซ์ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุการเลิกกันกับแพท ณปภา โดยเบนซ์ได้เปิดใจผ่านรายการ Club Friday ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ต้องเลิกกับแพท ณปภา ซึ่งเบนซ์นั้นไม่เคยพูดไม่เคยบอก แม้แต่ตัวแพทเองก็ไม่เคยรู้ ช่วงเวลาที่ผมอยู่ข้างในผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อและหน้าที่ของสามี ในวันนั้นพูดได้เต็มปากว่าเรารักเขาอยู่ แต่ที่ต้องตัดสินใจถอยออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนั้น ถ้าหากผมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆ ผมไม่รู้ว่าต้องติดกี่ปี ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปติดข้างใน เขาก็ต้องมานั่งรอเรา และเขาจะอยู่ได้ไหม ผมต้องการให้เขาเดินหน้าต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยบอกเขาเลย เบนซ์ เรซซิ่งเองก็ได้บอกด้วยว่าตอนที่น้องเรซซิ่งคลอดใหม่ๆ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนั้นก็มีคดีเข้ามาแล้ว เราก็ช่วยกันเลี้ยงดูอย่างดี เพราะว่าเป็นลูกคนแรกแล้วก็คนเดียวของเรา ทุกคืนก่อนที่ผมจะเข้านอน ผมจะรู้กำหนดฝากครรภ์ และผมมีเวลาอีกกี่วัน เราก็ใช้เวลาอยู่กับลูกให้นานที่สุด บางทีกลางดึกเราก็ไปแอบนอนกอดลูกร้องไห้